ใจไม่ได้ อยากจะรู้ว่าคนนั้นคนที่เข้ามาแทนฉันยังรักกันดีหรือเปล่า อยากจะรู้ว่าคนนั้นที่เธอเลือกมาแทนฉันดูแลเธอดีหรือเปล่า
ไปเนาะ อ่ะนนท์พูดถึงเพลงใหม่สำหรับวันนี้
ก็สำหรับเพลงใหม่สำหรับวันนี้นะครับ ก็จริงๆเป็นซิงเกิลใหม่ของนนท์หลังจากแบบห่างไปนานไปซนโปรเจกต์คนอื่น ไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็ได้กลับมาทำเพลงของตัวเองครับ ซึ่งก็เพลงนี้มีชื่อว่าคำถามจากคนเก่า ซึ่งก็เป็นเพลงที่ผมได้ร่วมทำงานกับศิลปินเบื้องหลังหลาย ๆ คนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่แทนลิปตานะครับแล้วก็รวมไปถึง พี่ข้าวจาก Fellow Fellow แล้วก็รวมไปถึงพี่แท็บนะครับซึ่งก็เป็นการทำงานเพลงที่ผมว่ามันมีลักษณะของการทำงานที่มันโตขึ้นแล้วก็เข้มข้นขึ้นสำหรับเพลงนี้ ซึ่งก็ตอนนี้ต้องบอกว่าในขณะที่เราถ่ายทำ MV กันอยู่วันนี้ครับเพลงนี้เข้าสู่ชาร์ตใน top 10 แล้ว ซึ่งก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ดีทั้งในส่วนของตัวผมและทีมงานเบื้องหลังเลย
ชื่อเพลงดูเศร้า MV เศร้าไหมคะเรื่องราวใน MV
ชื่อเพลงดูเศร้า MV เศร้าไหม MV ก็ต้องเศร้าแหละฮะ จะให้แบบโอ้โหสองคนนี้มาเล่นกายกรรมเป็นยางโชว์ก็ไม่ใช่ แต่ว่าหลักๆก็คงคือเรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะชัดเพราะเราอยากได้นักแสดงที่มันชัดอะไรเงี้ยเพราะนั้นตัวผมเองก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับทางมุกด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นคนเก่ง แล้วก็เลยได้เห็นคู่การทำงานของเขาแล้วก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะ fit in กับเพลงของเรานะอะไรเงี้ยครับก็เลยปรึกษากับทางพี่กู้ผู้กำกับนะครับ ซึ่งก็ได้เรื่องราวที่มันเข้ากับเพลงมากๆเนี่ย
ถ่ายไปเมื่อสักครู่เป็นยังไงบ้างคะกับ
เมื่อกี้ของนนท์ยังไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะหลักๆจะเป็น2คนนี้ถ่ายกันตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยครับซึ่งก็โดยรวมก็ดู
ใช่
mood ดีนะ
ใช
ดู mood ดีคน่นี้เขาก็แบบว่า โฟกัสดีมาก แล้วก็รวมมาถึงด้านนี้ก็น้ำตาสั่งได้ เลยว่าจะหยดตอนไหนจะหยดตรงไหนกลางตาหัวตาอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
เลือกเองเลยไหมคะพระนางคู่นี้
ของตัวผมนี่จริงๆต้องบอกว่าเลือกเองครับตั้งใจมากกับทีมงานเบื้องหลังด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
ทำไมถึงต้องเป็นคู่นี้คะ
ทำไมถึงต้องเป็นคู่นี้เหรอ หลักๆคือผมรู้สึกว่ามันเข้ากับเพลงแหละครับมันเข้ากับเพลงแล้วก็ผมมองว่าตัวเนื้อหาของเพลงกับ character ของสองคนนี้ครับมันค่อนข้างที่จะ fit in กันกับเพลงจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน่าเอามาลองดูเพราะเราก็อยากลองทำงานดูด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เพลงนี้จะเป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่าผม fade ออกมาอยู่ในเรื่องของลายร้องซะเป็นหลักเพราะเราอยากให้คนที่เล่าเรื่องได้ส่ง message ตรงนี้ให้มันชัดเราอยากให้คนดูได้เห็น message ว่าจะเป็นงานเสียงหรือในส่วนงานภาพครับมันแบบชัดมากที่สุด
อ่ะพูดถึง
เข้มกับมุกดาจากละครมาเป็น MV การทำงาน feeling เป็นยังไงบ้างคะแตก
อ่า
ค่ะก็ค่อนข้างแตกต่างค่ะอันนี้จะเป็น feel แบบ improvise ความรู้สึกล้วนๆแล้วเราก็ยังไม่เคยมีความรู้สึกที่แบบ เขาคือคนเก่า
อ่า
ในละครจะเป็น feel แบบ
อ๋อเพราะเขาคือคนปัจจุบันล่ะ
ละเอ้ย
ไม่อันนี้ผมถามเลย
ละคร
โอเคได้ ผมคิดดังเลยปะเนี่ยคิดดังเลย
คิดดังมากเลย
จบเลยทีนี้ก็คือไม่มีใครโฟกัสเพลงแล้วนะ
ค่ะก็ด้วยความที่ในละครอ่ะเรารักกันแบบอิ่มไงพอมาเจอ feel ที่แบบจะ sad sad นิดนึงเวลาเจอหน้ากันหรือว่าความรู้สึกอะไรตัวมุกจะมีความแบบมีความ คิดหนักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างแตกต่าง
มันขัดกับความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
ในบทเพลงค่ะ ในบทเพลง
ชีวิตจริง
ในชีวิตจริงก็คุยกันปกติไง
โอ้นี่แบบชงเก่งเลยนะเนี่ย ผมต้องมาดูเอง
ครับยังไม่ทันได้รักก็เลิกซะแล้ว ครับก็ดีครับการถ่ายทำก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากละครนะฮะก็จะมีหลาย ๆ คัดที่เราค่อนข้างที่จะใส่ใจ ในละเอียดของแต่ละฉาก ดีครับ
อินไหมคะตอนถ่ายอะไรเงี้ยอินไหม
มันทำใจลำบากที่จะอินฮะ
ยังไง
ก็ได้
จอมัน in love หรือว่ายังไง
ครับ
แต่มันง่ายกับการสื่อสารที่แบบว่าตัดรักไม่ลงใช่ไหมคะ
ครับ จะโชคดีครับพี่ๆเขาก็ช่วยกันแล้วก็ได้เป็นมุกด้วยเราไม่ต้องแบบว่าละลายพฤติกรรมอะไรกันเยอะก็ มีอะไรก็แชร์กันทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย
อันนี้ถือว่าเป็นแบบ MV แรกเลยใช่ไหม
ของเข้มครับ
อ๋อจริงปะเนี่ย
ครับผม
เฮ้ยแต่เขาทำได้ดีนะเขาทำได้ดีเขาทำได้ดีมากๆเลย หลักๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเพลงคำถามจากคนเก่านะครับ Shouldn't Ask นะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ ตั้งใจมากครับหลังจากหายไป 2 ปี ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณมากๆทุกกระแสตอบรับเลยที่เราได้เห็น feedback จากเพลงนี้นะครับขอบคุณอีกทีแล้วก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันเล่นสด เจอกันเล่นสดแน่นอนยังไงก็ฝากไว้ด้วย MV หน่อย MV หน่อย
ค่ะก็ฝาก MV ค่ะ MV แรกของเราทั้งสองคนที่เล่นด้วยกันก็จะเป็น feel ที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนค่ะก็อยากให้ติดตามกันเยอะๆค่ะกับเพลงคำถามจากคนเก่าค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับ ครับผมยังไงก็ <laughs> ฝากด้วยครับเป็น MV เพลงแรกของผมด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอทั้งพี่นนท์นะครับแล้วก็เป็น MV ของเราสองคนด้วยอยากให้ทุกคนติดตามกันเยอะๆครับเพิ่มยอดวิวให้กันด้วยนะครับ
ยอดของเรื่องของอุบัติเหตุตอนนี้อาการ
ไม่เดี๋ยวเขาแยกครับ โอเคโอเค
โอเคไหมคะเรา insert ไหมคะ
ได้ครับ ได้ยืนได้ยืนได้ ได้ครับ เราเองก็ไปเล่นสกูตเตอร์กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแล้วมันน่าจะหลาย ๆ อย่างคือเราไม่คุ้นกับเครื่องด้วยอะไรครับแล้วก็ไม่ได้มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะเราก็ผ่านเล่นผ่านฝนตกหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วจู่ๆเหมือนเครื่องมันก็ปิดไปอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนว่าตกเครื่องลงมานิดนึง
จังหวะนั้นยังไงบ้างคะ
จังหวะนั้นยังไงจังหวะนั้นตกใจครับ จังหวะนั้นตกใจอะไรเงี้ยแต่ก็จริงๆค่อนข้างอุ่นใจเพราะเราก็ใส่ safety อยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ใช่
เป็นไงบ้างคะอะไร
หลักๆมันเป็นด้านในครับ มันเป็นด้านในมันที่มันแบบหักมีหักอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีที่เราจะต้องบล็อกขาไว้เพื่อไม่ให้มันงอ เพราะมันมีเอ็นนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ก็เร็วๆนี้อย่างขาเนี่ยเดี๋ยวก็จะถอดเฝือกแล้วครับ ประมาณอีก 4 วัน 5 วันอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าใส่เพื่อล็อกประคองไว้ อะไรนะครับไม่หักไม่หักไม่หักหักแค่นิ้วโป้งนิ้วโป้ง แต่ว่าส่วนขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องเอ็นนิดนึงครับนิดเดียวนิดเดียว แต่ว่าคุณหมอเขาก็เหมือนอยากให้เรา100%แล้วก็ค่อนข้างจะพิถีพิถันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ตัวผมเองก็ไม่ได้รู้สึกรีบร้อนอะไร เพราะว่าจริงๆต้องบอกอันนี้ต้องขอบคุณทางผู้จัดงานทุกๆงานเลยอะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตของผมเองไม่ว่าจะเป็นทางHall of Fan เนาะทางงานจ้างอื่นๆอะไรเงี้ยครับเขา เข้าใจแล้วก็ไม่มีใคร cancel เลยอะไม่มีใคร cancel ทุกคนพร้อมที่จะเข้าใจแล้วก็เลื่อนคืออุบัติเหตุอะผมหน้าที่ของผมคือเราก็ safety ตัวเองใช่ไหม safety ตัวเองให้ดีที่สุด เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็โดยรวมก็ดีใจอะครับที่เราก็ได้ใช้เวลารักษาอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยใช่
มันไม่ได้ส่งผลในระยะยาวใช่ไหมคะ
ไม่ได้ส่งผลในระยะยาวครับ ตัวนนท์เองก็ตัวนนท์คือนนท์ใส่ safety อยู่แล้วระดับหนึ่งอะครับเพราะฉะนั้นตัวเราก็ไม่ได้วิ่งเร็วด้วย เราไม่ได้เล่นมันแบบประมาทแต่มันเป็นเรื่องของตัวเครื่องกับเราเองที่ไม่ชินกันมากกว่านิดนึงการที่คุณใส่ safety นั่นคือทำดีที่สุดแล้วทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็อุบัติเหตุ มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้อะ เพราะฉะนั้นตัวของฝั่งคุณหมอก็ค่อนข้างจะตั้งใจครับ แล้วก็ดูแลเราดีจริงๆอ่ะดูแลเราดีมากๆ ตัวผมแทบไม่ต้องกังวลอะไรเลยอะไรเงี้ยใช่ ขอบคุณครับ